รวม 7 อะไหล่ที่ไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนที่ศูนย์บริการ
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
การนำรถเข้าศูนย์บริการนะครับอาจถือเป็นรายจ่ายก้อนใหญ่สำหรับใครบางคน ซึ่งอะไหล่หลายชิ้นนะครับไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนที่ศูนย์บริการเสมอไป บางครั้งนะครับการเปลี่ยนอะไหล่ด้วยตนเองอาจได้ของที่มีคุณภาพสูงกว่าในราคาที่ต่ำกว่าด้วยซ้ำไป เราลองมาดูกันดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้าง พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับมีความเสถียรมากขึ้นรู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ 1. แบตเตอรี่ แบตเตอรี่นะครับเป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นต้องเปลี่ยนตามระยะเวลา โดยมากนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 2 ปี ซึ่งแบตเตอรี่รถยนต์นะครับสามารถหาได้ตามอู่หรือร้านข้างนอกทั่วไปนะครับ โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งศูนย์บริการ แถมยังมียี่ห้อให้เลือกมากมาย จะเลือกแบบที่มีกำลังไฟเพิ่มขึ้นก็ยังได้ โดยมากนะครับมักจะมีโปรโมชั่นลดราคาให้เลือกซื้ออยู่เสมอ จึงไม่มีความจำเป็นที่ต้องไปเปลี่ยนที่ศูนย์บริการเลยครับ 2. ยาง ปัจจุบันนะครับยางรถยนต์มีตัวเลือกในตลาดเยอะมากมาย แม้กระทั่งยางแบบรันแฟตก็สามารถหาซื้อได้จากร้านข้างนอกโดยทั่วไป ซึ่งราคายางแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้ออาจจะแตกต่างกันเป็นหลายพันบาท แม้ว่าจะเป็นไซส์เดียวกันก็ตาม มันก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพและวัตถุดิบ ซึ่งเจ้าของรถสามารถเลือกซื้อเองได้เลยทั้งหมดครับ 3. หลอดไฟต่างๆ ไฟส่องสว่างต่างๆ ทั้งภายนอกและภายในรถ ถือเป็นอุปกรณ์ความปลอดภัยขั้นพื้นฐานของรถทุกคันนะครับ แต่หากไฟหลอดใดหลอดหนึ่งขาดขึ้นมา ก็ไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนที่ศูนย์บริการเพียงอย่างเดียว เพราะมักจะถูกชาร์จค่าอะไหล่ในราคาที่สูงมาก เช่น หลอดไฟเบรกแบบไส้ทั่วไป สามารถหาซื้อได้ตามร้านข้างนอกในราคาหลอดละไม่เกิน 20 บาท แต่ศูนย์บริการนะครับอาจคิดค่าอะไหล่มากกว่า 100 บาทก็เป็นได้นะครับ ซึ่งวิธีการเปลี่ยนหลอดไฟก็สามารถหาดูได้ในคู่มือประจำรถของรถแต่ละรุ่นนั่นเองครับ 4. น้ำมันเครื่อง หากรถยังอยู่ในระยะประกันนะครับ ก็ควรเลือกเปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่ศูนย์บริการไว้ก่อน เพื่อป้องกันกรณีวารันตีขาด ซึ่งศูนย์บริการนะครับอาจใช้เป็นข้ออ้างได้ หากรถเกิดปัญหาในภายหลัง แต่หากพ้นระยะประกันแล้ว สามารถเลือกเข้าร้านข้างนอกได้ตามสบายเลยครับ ซึ่งปัจจุบันต่างก็มีโปรโมชั่นลดราคา แจกของพรีเมียมมากมายให้เลือกกันนับไม่ถ้วน แถมราคายังถูกกว่าศูนย์บริการอย่างแน่นอนครับ 5. ไส้กรองอากาศ ไม่ว่าจะเป็นไส้กรองอากาศเครื่องยนต์หรือไส้กรองแอร์ สามารถเปลี่ยนตามร้านข้างนอกได้ทั้งหมดครับ ซึ่งสามารถเลือกยี่ห้อได้เอง 6. ใบปัดน้ำฝน ใบปัดน้ำฝนนะครับ สามารถหาซื้อได้ง่ายมาก ปัจจุบันนะครับมีให้เลือกทั้งแบบโครงเหล็กและแบบไร้โครง เพื่อใครต้องการความเท่มากขึ้น ซึ่งหากเป็นใบปัดแบบโครงเหล็กทั่วไป มักมีราคาจำหน่ายคู่ละประมาณ 200-400 บาท ขณะที่ศูนย์บริการนะครับ มักขายเป็นราคาต่อข้าง ทำให้ค่าเปลี่ยนแต่ละครั้งเกิน 1,000 บาทซะเป็นส่วนใหญ่ ส่วนวิธีการเปลี่ยนก็แสนง่ายดาย ใช้เวลาไม่ถึง 5 นาทีก็เรียบร้อยแล้วครับ 7. น้ำยาล้างหัวฉีดหรือหัวเชื้อน้ำมัน ศูนย์บริการส่วนใหญ่นะครับ ในปัจจุบันมักยัดเยียดขายบริการล้างหัวฉีดหรือเติมหัวเชื้อน้ำมันเข้าไปด้วย ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับ เจ้าของรถเองสามารถเลี่ยงไม่รับบริการเหล่านี้ได้ หรือถ้าเจ้าของรถนะครับ อยากจะซื้อมาเติมเองก็สามารถหาได้ตามร้านข้างนอกทั่วไปครับ สรุปเลยนะครับผม หากเรารู้จักการบำรุงรักษารถอย่างถูกวิธี รู้แหล่งซื้อขายอะไหล่ที่จำเป็น ก็จะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าได้ไม่น้อยเลยทีเดียวเลยนะครับ ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมนำมาฝากกันครับ
หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ